กล่องใหญ่นี้กล่องเท่าไหร่อะคะ
มี100 150 200ค่ะ
มี200ด้วย
ขอบพระคุณค่ะ มีหมึกเล็กกุ้งเล็ก ถ้าไม่สะดวกเราบอกปฏิเสธได้จ้ะ
ไม่งั้นมาดูคิวก่อนก็ได้จะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะทางร้านกดยกเลิกให้ ถ้าสั่งตอนนี้ทางร้านบวกไปชั่วโมงครึ่งนะคะสะดวกไหมคะ
ชั่วโมงครึ่ง โอ้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต่ายอยู่สี่แยกศาลาแดงนะ ปะ ข้ามถนน นี่ไงสถานีศาลาแดง เดินไปอีกนิดนึง นี่ถึงแล้ว ร้านอยู่ตรงหัวมุมฟุตบาทถนนศาลาแดง โอ้ยคนไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้มาก่อน โอ้ทะเลทอด
จ้า3 อย่างค่ะ มีกุ้งปูปลาหมึกจ้า
รบกวนต่อแถวนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขนาดเล็ก 40 บาท ขนาดกลาง 60 แล้วก็ 100 บาท มี 150 ด้วย ร้านหยุดวันจันทร์ เปิดขายตั้งแต่เที่ยงถึง 3 ทุ่ม มี Delivery Get Grab Robinhood LINE MAN Lalamove ครบทุกยี่ห้อ เพื่อมีสปอนเซอร์กับเขาบ้าง
ได้ทุกช่องทางพิมพ์ชื่อร้านมันก็จะขึ้นเลยจ้ะ
ค่ะ
เล็กกลางใหญ่รวมได้จ้ะลูกค้า
เอารวม100ครับ
รบกวนต่อแถวนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้มาก่อน นี่ในระหว่างรอนะ ก็จะมีร้านโตเกียว มีอาหารตามสั่งอุ้ยกลิ่นหอมเชียว
ได้แล้วค่ะถ้วยไม้รบกวนหยิบได้ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยคิดว่าจะหมดก่อนถึงคิวเราซะแล้ว อ๋อเขามีมาเติมไง ทอดจากที่อื่นแล้วก็เอามาเติม
เล็กกลางใหญ่รวมได้จ้า ขอบพระคุณค่ะ จ้
แป๊บได้แล้วจ้า
ขอบพระคุณค่ะ40 บาทถ้วยไม้รบกวนหยิบได้ขอบพระคุณค่ะ
นี่บ่ายโมงแล้วอีก3 คิวจะถึงคิวเรา
อันนี้ของซ้ายมือ
เขากำลังเทเดี๋ยวดูน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มข้นเลยอ่ะสีน้ำจิ้มน่ากินน่ะ ร้านเปิดขายมานานแล้วหรือยังคะ
ที่ร้านเปิดมาเกือบ20 ปีแล้วจ้า ก็ตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ขายแล้วทีนี้เราก็มาขายต่อ
เกือบ20 ปีน่ะ
จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
พี่กดรับผิดนะเดี๋ยวแป๊บเดียว
รอแป๊บนึงจ้า
ขอบพระคุณค่ะ ไหมคะ
กุ้งร้อยรวมร้อย
โอเคค่ะ
วันหนึ่งนี่ขายได้เยอะแค่ไหนอะคะ
แล้วแต่บางวันขายของไม่แน่ไม่นอนตัวเอง บางวันก็เงียบก็มีค่ะใช่
อืมค่ะ
ของทะเลนี่หายาก พวกไก่พวกหมูมันยังหาง่ายเนาะ
ค่ะ
ตุนไว้ ที่ร้านมีปูบางทีก็เป็นปูกระตอยบางทีก็เป็นปูมานะ
ด้านหลังทานอะไรจ๊ะ
แม่พี่ไปเดินตลาดตั้งแต่ตี 2ยันเช้าอ่ะยัน8 โมงอ่ะ
ร้อย
โอเคค่ะ
ตลาดไหนคะ
ก็สมุทรสาครตรงนี้อะไรทุกอย่างมันก็เปิดก็ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ก็ยังหาของยากอยู่ดี ถึงมีก็แพง
มีหมึกเล็กกุ้งเล็ก
พี่มีอะไรบ้างคะ
ทะเลรวมชุดละ103 กล่องค่ะ
พี่คะ
ค่ะ เรารอคิวประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
รับกล่องได้เลยนะคะ
ทะเลทอดสวัสดีค่ะ
รู้งี้นะเราต้องโทรมาจองน่าจะได้เร็วกว่า
ตอนนี้หน้าร้านแถวยาวมากสะดวกรอไหมคะถ้าสะดวกรอเดี๋ยวทางร้านกดรับออเดอร์ให้ถ้าไม่สะดวกรอบอก
เห็นไหม เออ
งั้นมาดูคิวก่อนก็ได้จะได้ไม่เสียเวลา
ปฏิเสธได้จ้ะ
ที่ร้านยกเลิกงานให้ได้จ้า
ค่ะทางร้านกดยกเลิกให้
น้ำจิ้ม100มีทั้งหมด9ค่ะ
3493ทุกทีจ้ะ
จ๋าครบไหม่เอ่ย
โอเคเดี๋ยวกดยกเลิกให้นะต้องขอโทษด้วยสวัสดีค่ะ
ให้กุ้งกี่ คะน้ำจิ้ม 100 พี่ยังไม่ได้ให้3 อย่างค่ะ มีกุ้งปูปลาหมึกจ้า
ด้านหลังเราเป็นหุ้นไหมจ๊ะ กุ้งเล็กของเนาะ
ตอนนี้บ่ายโมงที่3ค่ะเดี๋ยวเราไปกินที่รถกัน อุ้ยแถวตอนนี้ยาวไปนู่นยาวกว่าตอนที่เรามาอีกนะดูดิ เห็นละ ถึงที่จอดรถแล้ว แต่พูดถึงไม่มีคนเรามานั่งกินตรงนี้ก่อนได้ไหมอะเนาะ สวนลุม ได้ที่นั่งกินทีแรกว่าจะไปกินในรถ แต่ว่าคนไม่มีไม่เป็นไรกินวิวสวยๆไม่มีคน มีแต่นก แต่น้ำจิ้มน่ะน่ากินน่ากินดูสี วางไว้ก่อน มีอะไรบ้างนี่มีปลาหมึกชิ้นหนาๆเลยนะเป็นปลาหมึกไข่นะคะ เห็นนะ ใสๆเนี่ย แล้วก็มีกุ้งนี่กุ้ง ชิมน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มเปรี้ยวนำหวานตามเปรี้ยวน้ำมะขามนะคะแล้วก็เผ็ด น้ำจิ้มเด็ด น้ำจิ้มอร่อย เอ๊ะเดี๋ยวมันจะเละเทะเนอะ เราจิ้มใส่ถุงน้ำจิ้มดีกว่าไม่ราด โหน้ำจิ้มน่ากินเนอะ กินปลาหมึกทอดก่อนเลย กุ้งทอดค่ะ ใช้มือแหละไม้มันจิ้มไม่ได้จิ้มได้แต่ปลาหมึก มือล้างแล้วอ่ะ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วด้วย กุ้งเขาจะทอดทั้งตัวเลยนะมีหัวมีหางมีกลางตลอดตัว <laughs> กรอบมาก ก็กุ้งทอดปกติมีรสชาติเค็มๆนิดนึงแต่อร่อยตรงน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย แต่ทอดได้กรอบมากอ่ะ เดี๋ยวหาชิ้นปูเล็กๆหน่อยใส่ปากไม่ได้ชิ้นใหญ่นี่นะคะปูทั้งตัว ทอดกรอบมากกระดองนี่กรอบเลยนะคะกระดองปูอ่ะ เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านกัน ไป แล้วเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์หน้าตอน 1 ทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ